สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด เปิดลีลาแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ เซลฟี่กับน้องปีใหม่ เป็นปีใหม่ที่เป็นซิงเกิลมัมแบบเต็มตัว สำหรับแอฟทักษอร ภักดิ์สุขเจริญ ที่เดินหน้าเลี้ยงน้องปีใหม่เอวารินเตชะณรงค์อย่างแฮปปี้ แวดล้อมด้วยไอรักคุณตาคุณยาย เพื่อนพ้องคนรักแอฟ รวมถึงแฟนคลับที่ยังคงเหนียวแน่น และวันปีใหม่ที่เพิ่งผ่านมา แอฟยังคงบทบาทเป็นคุณแม่คนสวยฉลองวันเกิดลูกสาวอย่างแฮปปี้ งานนี้เลยได้เห็นหลายสิ่งปรากฏ สิ่งแรกก็คือคุณแม่ยอมสวมชุดที่ลูกสาว น้องปีใหม่เป็นคนเลือกให้อย่างตั้งอกตั้งใจ ซึ่งก็เป็นที่ถูกใจของเด็กหญิงเอวารินและเหล่าแฟนๆเป็นอย่างยิ่ง ต่อมาก็จะเห็นไม่พ้นภาพใสๆของน้องปีใหม่ โพสจิกกล้องแตก นอกจากนี้ก็ยังมีของแถมที่ไม่ค่อยคุ้นตา เป็นภาพแม่แอฟทักษอรเซลฟี่กับลูกสาวอย่างตั้งใจ เห็นแล้วพูดเลยว่าขนาดเซลฟี่ยังดูดี โดยรวมก็น่ารักไปหมด น่ารักจนรู้เลยว่าคุณยายหมีไขสีแม่เลี้ยงแอฟ หลงรักลูกสาวกับหลานสาวหมดหัวใจเลยล่ะค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจาก siamdara อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ